ตั้งคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดครับขอเชิญสมาชิกเสนอชื่อกรรมาธิการครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลย พรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดจำนวน15ท่านดังนี้ครับ พรรคก้าวไกลจำนวน4ท่าน 1. นายนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจ 2. นายคำพองเทพาคำ 3. นายศิรินทร์สงวนสิน 4. นายสุภกรตันติไพบูลย์ธนะ พรรคเพื่อไทยจำนวน6ท่าน 1. นายดนุพรปุณกัน 2. นายกรวีสารคำ 3. นายพลากรพิมพนิษฐ์ 4. นางสาวลินทิกร วลินวัชรโรจน์ 5. นายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล 6. นายอรรถพลวงศ์ประยูร พรรคภูมิใจไทยจำนวน2ท่านครับ 1. นายรังสิกรที่มา ตะเลิกกะ 2. นางสุขสมรวยวันธนียกุล พรรคพลังประชารัฐจำนวน1ท่านครับ นายชกาศพัฒนกิจวิบูลย์ พรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน1ท่าน นายชัชวาลคงอุดม พรรคประชาธิปัตย์จำนวน1ท่านครับนายเดชอิศขาวทอง ทั้งหมด15ท่านขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีผมขอถือตามที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติด 1. นายนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจ 2. นายคำพองเทพาคำ 3. นายศิรินทร์สงวนศิลป์ 4. นายสุภกรตันติไพบูลย์ธนะ 5. นายดนุพรปุณกัน 6. นายกรวีสาราคำ 7. นายพรากรพิมพนิษฐ์ 8. นางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์ 9. นายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล 10. นายอรรถพลวงศ์ประยูร 11. นายรังสิกรที่มาตริกะ 12. นางสุขสมรวยวันธนียกุล 13. นายชกาศพัฒนกิจวิบูลย์ 14. นายชัชวาลคงอุดม และ 15 นายเดชอิศขาวทอง
ขอบคุณ